ทำให้ความโชคดีวิ่งหาเราได้ยังไง ไม่ว่าวันนี้เราจะมุ่งเน้นไปเรื่องอะไร นั่นก็เท่ากับว่าเราได้สร้างสิ่งนั้นขึ้นมาแล้ว มันเป็นการเสแสร้งสร้างชิ้นส่วนแห่งความโชคดีของเราขึ้นมาเอง ด้วยการจินตนาการใส่ความคิดความรู้สึกเข้าไปว่า ถ้าเราได้รับโชคดีเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้ว เราจะมีความรู้สึกเป็นยังไง เราจะมีความสุขแค่ไหน เราจะรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายมากแค่ไหน และที่สำคัญให้คุณใส่ใจมากเกี่ยวกับวิธีที่คุณคิดความรู้สึกมากกว่าความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเราเอง เหมือนวันนี้เมื่อคุณถามตัวเองว่าฉันจะไปจากที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้เพื่อไปในที่ที่ฉันต้องการได้ยังไง คำตอบนั้นก็คือคุณต้องมองไปในทิศทางที่คุณต้องการ คิดพูดรู้สึกในทิศทางที่คุณต้องการเท่านั้น เช่นเดียวกันกับความโชคดี ความสำเร็จ หรือความมั่งคั่งต่างๆที่คุณต้องการอยากจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตในตัวเรา คุณต้องถามตัวเองว่าฉันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง คำตอบนั่นก็คือคุณต้องมองไปในทิศทางที่คุณต้องการเท่านั้น คิดพูดรู้สึกในทิศทางที่คุณต้องการเสมอ แล้วคุณไม่ต้องหันไปมองความเป็นจริงที่มันเคยเกิดขึ้น หรือในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันจะเป็นยังไงก็ตาม เมื่อคุณใส่ใจกับวิธีที่คุณรู้สึกมากที่สุด จนเป็นความคุ้นชิน เป็นความเคยชินที่คุณใส่ไปว่าคุณเป็นคนโชคดี คุณคือความโชคดี นั่นแหละค่ะ มันคือความโชคดีของตัวคุณเอง เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม โค้ชนุชสวัสดีค่ะ